ลอง661ไม่มานี่นะไม่อยู่
ยุ่งอยู่
นะ
ยุ่งอยู่
ต้องหนึ่ง
ได้ไหมคะเบอร์เด็ดเป็นได้ไหม
เล็กไหม
ไม่เล็กไม่เอาตาเดียวดีกว่า แต่ว่าคนขอดีตัวเลยคือต่ำได้ต่ำก็พอดีเลย
ขายดีไหมคะ
ก็เนี่ยค่ะใส่วัด
มี ขายดี
วัน
ตอนนี้โรงเรียนใกล้จะเปิดแล้วนะขายดีนะ
ได้นะคะเบอร์18
ใหญ่กว่านี้มันใหญ่กว่านั้นนะ
ได้เกินค่ะ เจ๊ว่ามันพอดีตัวเลยนะวันนั้น จริงกันไหมนี่
ไม่เอาแต่เสื้อส้ม
ยายก็ต้องการเงิน
เดี๋ยว
เดียวได้อยู่
หยิบได้หยิบมา น้องกระปุกที่อ่อนในโต๊ะกันนะ
ฮะ ถือว่า การจำหน่ายชุดนักเรียนปีนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ ขายมาเรื่อยๆตั้งแต่เดือนเมษาค่ะ
ชุดนักเรียนปีนี้ขายดีไหมคะ
ก็ได้อยู่แหละ เพราะว่าเด็กมันอ้วนขึ้นขายเบอร์ใหญ่เยอะค่ะ
ส่วนมากผู้ปกครองนี้ซื้อกี่ชุดคะ
สองชุด กลัวโรงเรียนปิดอีก กลัวว่าเดี๋ยวเปิดไปได้สักพักแล้วต้องปิดอีก เดี๋ยวชุดก็ต้องทิ้งเปล่า
มีผู้ปกครองบ่นบ้างไหมคะ มาซื้อ
บ่นค่ะบ่นเพราะว่าซื้อไว้ปีที่แล้วไม่ได้ใช้เลย ปีนี้ก็เลยซื้อสองชุดพอชุดสองชุดเตรียมไว้ก่อนเอ้ยเปิด ถ้าเปิดจริงแน่นอนแล้วก็ซื้อเพิ่ม
ราคาของชุดนักเรียน
เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมไม่มีเพิ่มขึ้นไหม
ไม่เพิ่ม
ประถมกับมัธยมนี่ราคาเท่ากันไหมคะ
ถ้า ตามเบอร์ค่ะ ถ้าเบอร์ใหญ่ก็ราคาแพงขึ้น
ถ้าให้เปรียบเทียบของปีนี้กับปีที่ผ่านๆมาเป็นอย่างไรบ้างคะ
ปีนี้เหรอ ก็มันหยุดไปตั้งปีหรือ2 ปีนะ
ค่ะ
ปีนี้ก็ได้อยู่แหละ แต่ว่าของนั่นน่ะมันขาดเบอร์เยอะเหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้เตรียม ไม่ได้สั่งมาเยอะ ไม่ได้สั่งเยอะแล้วก็นั่นแหละสต็อกมันก็ขาด บางสั่งตัดบางแบบของที่โรงเรียนที่ก็ใช้แบบพิเศษเหมือน เสื้อสั่งตัดเนี่ยสั่งเพิ่มไม่ได้ ถ้าผูกบัวหรือว่าฐานเรือเขียนกลองฟองเนี่ยเราสั่งเพิ่มได้ ของไม้
ชุดเท่าไหร่คะตอนนี้ชุดเท่าไหร่
ก็ตามเบอร์ค่ะ
ตามเบอร์สมมุติว่าเป็นเบอร์
อนุบาลก็300ประมาณนั้น300นิดๆแล้วก็ประถมก็
ค่ะประถม
เกือบ 400 300กว่า400แล้วแต่เบอร์แต่ว่าเด็กประถมตอนนี้อ้วนเยอะเหมือนกัน
โอ้ยหยุด
ขายเท่ามัธยมไปแล้วใส่ เบอร์ใหญ่ๆเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
นิ่ง
เสื้อเบอร์30
ทากระหม่อมใช่ไหมครับ
เด็กป.3 ค่ะแต่เขาอ้วน
กางเกงกันไหมนี่กันปะ
กางเกงไม่ต้องเอาแต่เสื้ออย่างเดียว
เกงไม่ต้องเอาแต่เสื้ออย่างเดียวลองใส่ดูเลยลูก
ฮัลโหล แพ็คหนึ่ง320ครับ อืมครับครับ
เอาจินเนอร์ นี่
เดี๋ยว ใช่ค่ะ
ไอ้ไปตักเกลตีลาน
ใหญ่กว่า8 นิ้วแล้ว
ผมโดนคิวนี้มันรอดแตก
ก็ลูกเสือใส่จะพับนะ
เดี๋ยวเร็วนะคน
อ่ะ
เท่าไหร่
โอเค
อันนั้น40อันนี้
เชื่อว่าไม่
ซื้อเสื้อสองตัวกางเกงมีอยู่แล้ว
ลอง
ลองดูเลย
ดูเลย
ลองดูว่าจะเอาตัวนั้นหรือเอาตัวนี้นะ
อ๋อ เหลือคนเยอะ
สองตัว สารกลาง บอกแกรับไม่ได้ สองตัวนะ
สองตัวค่ะ
30